ซุปมะเขือใส่ปลาทู หรือเงี่ยนมะเขือนั่นแหละ
กินข้าวกับหยังแม่นะครับ ถ้าว่าเงี่ยนมะเขือปั๊บโลด ผมก็คิดมีหน้าที่เลยก็คือมาเก็บผักพี่น้อง อันนี้ผักชนิดแรกก็คือมะตูมแขกครับพี่น้อง ฝนตกใหม่ โอ้ กำลังแตกยอด ริมรั้วครับพี่น้อง กระถินบำรุงสมองหน่อยครับ แต่ตอนเป็นเด็กน้อยเขาบอกว่า ให้กินกระถินได้หลายว่าซั่น สมัยเป็นเด็กน้อยจะเรียนหนังสือเก่งว่าซั่น ผมก็กินเอา กินเอาพี่น้อง อันนี้ต้นไอ้มะกอกครับพี่น้อง มะกอก มะกอก ต้องค่อยๆเก็บนะครับ ย้านมะกอก นี่ใบอ่อนๆครับ กินกับเงี่ยนมะเขือ รสเปรี้ยวๆนิดนึงครับ แต่ว่าก็แซ่บๆ ถ้ามองลงมาต่ำๆมาอีกนิดนึงครับพี่น้อง ก็มีสมุนไพรอีกหนึ่งอย่างครับ ที่ควรกินไว้นะครับ อย่างน้อยก็วันละใบ สองใบหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าสัปดาห์หนึ่งก็ควรจะได้กินบ้างครับ เพื่อดูแลสุขภาพนะครับ ใบชะพลูครับพี่น้อง ใบชะพลู อ้าว ดอกกระเจียวพี่น้อง ออกดอกอีกแล้วนะครับพี่น้อง อ้าว อีกผักชนิดหนึ่งครับพี่น้อง นี่ย้ายมาหน้าบ้าน มาซอยกินเลยพี่น้องเอ้ย มาซอยไปกินนำแน่ในผัก ผักกาดหินพี่น้อง กินนำบ่ทันเลยครับพี่น้อง ไปปลูกไปหน้าบ้าน พู้นล่ะพี่น้อง เพลี้ยก็บ่มีครับ บ่ได้ฉีดยงฉีดยาหยังเลย พี่น้องฟังเสียงผมเด็ดผักเลยครับ ว่ามันสดส่ำใดครับพี่น้อง นะครับ ดังกรอบเลยครับ อันนี้ก็หนึ่งต้นใหญ่ๆครับ ก็แค่จับนิดนึงมันก็แตะลั่นเปี้ยลั่นเปี้ยเลยครับ มันกรอบแฮงครับพี่น้อง ฟังดูครับพี่น้อง พู้นล่ะ โอ้ย เสียงผมเด็ดผักครับพี่น้อง แตก สนุกปุ้ยครับพี่น้อง ออนซอนนำผมบ่ครับ บ้านผมนี่ อาหารเดลิเวอรี่คืออาหารหน้าบ้านเนี่ยครับพี่น้อง บ่ต้องสั่งยากครับ ลุกขึ้นมาก็มาเก็บเอาโลดนะครับ บ่ต้องรอนะครับ บ่ต้องรอเลยนะครับ พร้อมแล้วครับพี่น้อง ผักกาดหิน โอ้ย คั้นส้มผักเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ต้นซ้อน
พอแล้ว พอแล้วครับพี่น้อง ได้ผักพอแล้วครับ โอ้ย ผักกาด ผักกาดหินพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง พู้นล่ะ ใบบักใหญ่จนบังหน้าเบิดครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปล้างผักแล้วไปกินกับเงี่ยนมะเขือกัน แม่บ้านคือเสร็จแล้วแหละ ไป บ๊ายบายนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ อย่าลืมครับ ผักดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย วันเก็บกินวันละนิดวันละหน่อยนะครับ เพื่อสุขภาพที่ยืนยาวครับพี่น้อง